อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับเวลานี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันเข้ามาและนั่งลง สงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ก่อนที่เราจะรับฟัง ก็ขอให้ทุกคนได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี หาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำผิดต่อพระองค์ และผู้อื่นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ 27 เมษายน พระองค์ทรงตรัสว่า ลูกเอ๋ย จงเข้ามาหาเราด้วยมือที่ว่างเปล่า และใจที่เปิดออก พร้อมกับรับพระพรอันมากมายของเรา เรารู้ดีถึงความปรารถนาทั้งสิ้น ในจิตใจของเจ้า หนทางชีวิตที่ผ่านมาของเจ้านั้นยากลำบาก และเจ้าก็เมื่อยล้า ลูกเอ๋ย จงเข้ามาหาเราเพื่อรับการเลี้ยงดูเถิด ให้เราเติมเต็มเจ้าด้วยการสถิตอยู่ด้วยของเรา เราอยู่ในเจ้า และเจ้าอยู่ในเรา ฤทธิเดชของเราจะมีให้อย่างเต็มเปี่ยมแก่ผู้ที่อ่อนแอ เพราะเขารู้ดีว่าเขาต้องการเราในทุกย่างก้าว ดังนั้นย่างเท้าที่ขาดความมั่นใจ และต้องพึ่งพาในเราเสมอ จึงไม่ใช่ย่างเท้าที่ขาดความเชื่อ แต่เป็นย่างเท้าที่นำเจ้ามาสู่เรา อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 20 ถึง 23 พระองค์มิได้อธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้ พวกเดียวแต่เพื่อ คนทั้งปวงที่จะเชื่อในข้าพระองค์เพราะถ้อยคำของเขา เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังที่พระองค์คือพระบิดาทรงสถิตในข้าพระองค์และข้าพระองค์ในพระองค์เพื่อให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์และข้าพระองค์ด้วยเพื่อโลกจะได้ เชื่อว่าพระองค์ได้ทรงใช้ข้าพระองค์มาเกียรติซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์ได้มอบให้แก่เขาเพื่อเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังที่พระองค์ กับข้าพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้นข้าพระองค์อยู่ในเขา และพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์ เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์และเพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาและพระองค์ทรงรัก เขาเหมือนดังที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ อิสยาห์บทที่ 40 ข้อ 29 ถึง 31 พระองค์ทรงประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และแก่ผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์ทรงเพิ่มแรงแม้นคนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยและชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียวแต่เขาทั้งหลายผู้รอ ขออภัยค่ะเขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเยโฮวา จะเสริมเรี่ยวแรงใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินแต่ไม่อ่อนเปลี้ย อาเมนพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ไม่เคยทอดทิ้ง อยู่กับเราเสมอพระองค์จะไม่ทรงปล่อยมือเราพระองค์ได้ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงเข้ามาหาเราด้วยมือที่ว่างเปล่าและใจที่เปิดออกรับพระพรอันมากมายของเรา เรารู้ดีถึงความปรารถนาทั้งสิ้นในจิตใจของเจ้าหนทางชีวิตที่ผ่านมาของเจ้านั้นยากลำบากและเจ้าก็เหนื่อยล้า อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคน ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตา พระบิดาเจ้าข้าลูกเชื่อและวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ลูกเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดาทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารีทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนทิอัสปิลาตปกครองทรงถูกตรึงด้วยกางเขนและมรณา ทรงถูกบรรจุอุโมงค์เสด็จลงสู่แดนมรณาในวันที่สามพระองค์ทรงคืนพระชนพระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับบนเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตายข้าพเจ้าเชื่อและไว้วางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชนการอภัยโทษบาปการที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนิรันดร์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาไม่ว่าลูกจะต้องการสิ่งใดพระองค์ ถ้าลูกทุกคนทูลขอต่อพระองค์พระองค์ก็จะ ประทานให้พระองค์ทรงตรัสว่าให้พวกเรา เคาะแล้วพระองค์จะเปิดถ้าหาแล้วก็จะเจอ พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาถ้าเราไม่ ขอไม่หาไม่เคาะพระองค์ก็ไม่ทราบว่าเราต้องการสิ่งใดเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนที่จะทูลต่อพระองค์ขอทุกสิ่งทุกอย่างที่เรายังขาดอยู่ พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พี่น้องคะขอให้เราหันมาที่จะสารภาพที่จะอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์นั้นได้ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกที่เกิดภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยอัคคีภัยวาตภัย และจากแผ่นดินไหว ที่เกิดขึ้นตามที่พระองค์ได้บัญญัติไว้ว่าสิ่งร้ายๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นและใกล้ที่พระองค์จะเสด็จมาแล้วสิ่งร้ายๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นขอให้พวกเราทุกคนที่จะเตรียมพร้อมรอรับพระองค์และช่วยกันอธิษฐานที่จะให้พระองค์นั้นปกป้องคุ้มครอง ทุกประเทศทั่วโลกประชาชนทุกคนให้พ้นจากภัยพิบัตินี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกและทุกคนพร้อมทั้งผู้ที่ลูกได้อธิษฐานทูลต่อพระองค์ให้ประสบความสุขความสำเร็จตลอดมาลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ